เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง โรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคน้อย ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองดุม ตั้งอยู่บนเนื้อที่ห้าไร่เศษ ต่อมาได้ตั้งชื่อหมู่บ้านในเขตบริการเข้ากับชื่อเก่าของโรงเรียน เป็นโรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคน้อย มีอักษรย่อว่า นดค ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งถึงป หก มีอาคารเรียนหนึ่งหลัง ถังน้ำแบบฝอสามสาม จำนวนสามถัง โรงอาหารหนึ่งหลัง สนามวอลเลย์บอลหนึ่งสนาม สนามตะกร้อหนึ่งสนาม และสนามฟุตบอลจำนวนหนึ่งสนาม ผู้บริหารคนปัจจุบันชื่อนางอุบลวรรณ หนองเหล็ก โรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคน้อย ใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคน้อย ได้ดำเนินการควบคู่กันไปทุกด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นำโดยคณะกรรมการองค์กรหลักของโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครูได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมากำหนดไว้ และได้กำหนดพันธกิจเป้าประสงค์ของการดำเนินการ เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ไว้อย่างชัดเจน สอง ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน มีการประชุมครูผู้สอนทุกคน เพื่อวางแผนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้โดยแยกตามกลุ่มสาระดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การผลิตน้ำยาล้างจาน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กิจกรรมการปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงสุกร
ดิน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 
ที่ยังหน่อยจะไปเอา
เอา
เอาหลายๆเลย
จัดให้เลยหลายๆใช่ไหม
กูตากู
ประกอบหนึ่งเลย
ผมพูดขอมาข้างใน
เข้ามาข้างใน มาข้างใน
อ่าไปกวดนั่นดิล่ะแนวกวดมัน
ไม่กวาด ไปหา
ไปหามาไป
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษา โครงการอย.น้อย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมการเดี่ยวเครื่องดนตรีพื้นเมืองและดนตรีไทย เอาเลย
กระป้อมกระป้อมต้นไหนล่ะกระป้อมต้น
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การท่องสูตรคูณหน้าเสาธง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ
เอาเงียบ
Good morning everyone. My name is Kalerapan. My nickname is White. I am ten years old. Now I am studying in ภาษาอังกฤษ at หนองดุม Grammar School. Today we talk about the Monday. วันนี้วันนี้เด็กหญิงคเลรพันธ์จะมานำเสนอภาษาอังกฤษในคำที่คำว่า M M A N man ผู้ชายทั้งไม่เป็นนะเป็นภาษาพระเจ้า M A N man ผู้ชาย จากเบอร์นี้ running ผู้ชายกำลังวิ่ง
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กิจกรรมอบรมคุณธรรมวันศุกร์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเดินทรงตัว โยนบอลและผูกเงื่อน ทักษะการใช้แผนที่และเข็มทิศ
พอมึงจบมึงยังสิได้อีก
เห็นพี่ต้นนี้ของใครอยู่ ถามคน ว่าว่าแล้ว พี่หลอด พี่หลอดพี่หลอด อืมต่อมา ต่อมา คนเมื่อไหร่
ล้างมุมร้อยหกสิบองศา
พอ สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูประจำชั้นทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา คณะครูผู้บริหารได้ร่วมกันจัดทำโครงการกิจกรรม เพื่อพัฒนาบุคลากร เกี่ยวกับการเข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อนำมาพัฒนางาน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมมีดังนี้ ผู้บริหารนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา จนได้รับการยอมรับจากชุมชน และครูได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองดุมหนองแคนน้อย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในโรงเรียนและชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาให้การสนับสนุน การใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีแหล่งเรียนรู้ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การดูแลจากนักเรียน อีกทั้งยังให้บริการแก่ชุมชนและหน่วยงานภายนอก มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงรวมทั้งพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีคุณภาพอยู่เสมอ
วันนั้นได้พูดถึงว่าเราควรจะปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกิน ก็ใช้ได้ ยิ่ง ถ้าทั้งประเทศ มีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็ เวลานั้น ก็เริ่มจะเป็น ไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมากบางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกินมาสมัยนี้ ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบายที่จะ ทำเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้